กำจัดบัณฑิต เอาคนโง่ปกครอง เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับประเทศเพื่อนบ้านของไทย ในความพยายามเลียนแบบการปฏิวัติวัฒนธรรมของจีนยักษ์ใหญ่ แต่เมื่อนำมาใช้แบบหลับหูหลับตาทำให้ประเทศต้องพบกับความพินาศ เรื่องราวของเขมรแดงเผด็จการที่โหดเหี้ยมและโฉดเขลาที่สุด ในความพยายามรีเซ็ตประเทศกัมพูชาให้กลับไปสู่สังคมเกษตรกรรม และการใช้แรงงาน มีการสั่งสังหารคนมีความรู้ทำลายวัฒนธรรมไปอย่างมากมายจนเกือบหมดสิ้น มีผู้เสียชีวิตภายใต้การปกครองอันน่าหดหู่ถึง 3 ล้านคน เป็นที่มาของเรื่องราวโศกนาฏกรรมอย่างทุ่งสังหารและเรือนจำตวนสเลง ที่ยังคงตอกย้ำถึงบาดแผลที่ชาวกัมพูชาไม่อาจลืมเลือน และมันยังส่งผลต่อการพัฒนาประเทศมาจนถึงปัจจุบัน เขมรแดงปกครองกัมพูชาในเวลาเพียง 3 ปี แต่ได้ฝากความโหดเหี้ยมไม่แพ้ที่ใดในโลกเอาไว้ เรื่องราวจะมีอะไรบ้างนั้น รู้ไว้ใช่ว่าจะพาไปชมครับกับกำเนิดเขมรแดงเผด็จการที่เลวร้ายที่สุดของโลก มรดกบาปฝรั่งเศส ยุคแห่งการล่าอาณานิคมเป็นต้นตอของความขัดแย้งที่เกิดขึ้นทั่วโลก และที่นี่ก็เช่นกัน อาณานิคมอินโดจีน พื้นที่ 3 ประเทศ เวียดนาม ลาว และกัมพูชา ตกอยู่ภายใต้การปกครองของฝรั่งเศส มีสถานะเป็นรัฐในอารักขา โดยมอบอำนาจให้กับผู้ปกครองท้องถิ่น แต่อำนาจแท้จริงจะตกอยู่กับข้าหลวงใหญ่ที่มาจากฝรั่งเศส หมายความว่าจักรพรรดิเวียดนาม กษัตริย์กัมพูชา และเจ้ามหาชีวิตของลาว ล้วนเป็นเพียงหุ่นเชิดในการปกครองอินโดจีนของฝรั่งเศสเท่านั้น อิทธิพลของฝรั่งเศสถดถอยลงไปในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง แต่เมื่อญี่ปุ่นแพ้สงคราม ฝรั่งเศสก็กลับมาปกครองดังเดิม มีการต่อต้านเกิดขึ้นทั่วอินโดจีน แต่ไม่มีที่ใดจะรุนแรงเท่าในเวียดนาม เมื่อกองกำลังเวียดมินนำโดยโฮจิมินห์และโงเวียนซาบทำสงครามกับฝรั่งเศสในสงครามอินโดจีนครั้งที่หนึ่งจนได้ชัยชนะที่ยุทธการเดียนเบียนฟู ฝรั่งเศสยอมสละดินแดนอาณานิคมทั้งหมดตามอนุสัญญาเจนีวาปี 1954 ผลการเจรจาทำให้เวียดนามแบ่งออกเป็น2เขตชั่วคราว คือทางเหนือเป็นสาธารณรัฐประชาธิปไตยเวียดนาม และทางใต้เป็นรัฐเวียดนาม แต่หลังจากฝรั่งเศสถอนตัวออกไป สหรัฐอเมริกาก็เข้ามาสนับสนุนรัฐบาลฝ่ายใต้ เพื่อต่อต้านอิทธิพลของคอมมิวนิสต์จีน และสหภาพโซเวียตที่สนับสนุนเวียดนามเหนือ จนเกิดเป็นการสู้รบและบานปลายกลายเป็นสงครามเวียดนามที่ยาวนาน 20 ปีในที่สุด กัมพูชาอาณานิคม อาณาจักรเขมรเป็นดินแดนประเทศราชของอยุธยามานานกว่า 400 ปี สมัยกรุงธนบุรีและต้นสมัยรัตนโกสินทร์ เขมรก็อยู่ภายใต้การควบคุมของสยาม จนในสมัยรัชกาลที่ 3 ได้เกิดสงครามขยายดินแดนระหว่างสยามกับอาณาจักรไดนามหรือเวียดนาม ทำให้เขมรกลายเป็นดินแดนกันชนของคู่สงคราม และผลของสงครามครั้งนั้นทั้งสองฝ่ายได้เจรจาสงบศึก สยามยังคงสิทธิ์ในการสถาปนากษัตริย์เขมร ในขณะที่เขมรต้องส่งบรรณาการแก่เวียดนามทุก 3 ปี อาณาจักรเขมรจึงกลายเป็นเมืองขึ้นของทั้งสยามและเวียดนามตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เมื่อฝรั่งเศสเข้ามายึดครองเวียดนาม เขมรจึงถูกผนวกเข้าเป็นส่วนหนึ่งของอินโดจีนฝรั่งเศสด้วย โดยกษัตริย์เขมรได้ขอเข้าเป็นรัฐอารักขาของฝรั่งเศส ทำให้พ้นจากอำนาจของสยามในที่สุด และเมื่อฝรั่งเศสพ่ายแพ้ในสงครามอินโดจีนครั้งที่ 1 กัมพูชาจึงได้รับเอกราชในวันที่ 9 พฤศจิกายน ปี 1953 เข้าสู่ยุคราชอาณาจักรกัมพูชา มีกษัตริย์เป็นประมุข พระนามว่านโรดมสีหนุ นโรดมสีหนุ ระหว่างสงครามโลกครั้งที่สอง ญี่ปุ่นได้เข้ามามีอำนาจในอินโดจีน แต่ยินยอมให้ฝรั่งเศสวีซีปกครองกัมพูชาต่อไป ปี 1941 กษัตริย์ศรีสุวัฒน์มณีวงศ์สวรรคต ฝรั่งเศสได้เลือกพระนโรดมสีหนุให้ขึ้นเป็นกษัตริย์ ในขณะที่มีพระชนมายุเพียง 18 พรรษาเท่านั้น โดยคิดว่าสามารถควบคุมเจ้าสีหนุได้โดยง่าย ภายหลังญี่ปุ่นแพ้สงคราม ฝรั่งเศสได้ผ่อนคลายการปกครองลง มีการอนุญาตให้ตั้งพรรคการเมืองขึ้น และกัมพูชาได้สิทธิ์ในการปกครองตนเอง แต่ก็ยังไม่ใช่เอกราช กษัตริย์สีหนุมีภารกิจสำคัญคือการเรียกร้องเอกราช ในที่สุดฝรั่งเศสยินยอมให้เอกราชแก่กัมพูชา กษัตริย์สีหนุจึงเปรียบได้กับวีรบุรุษของชาติ พระองค์ลงเล่นการเมืองอย่างไม่คาดคิด และได้สละราชสมบัติให้แก่พระบิดา ตั้งพรรคการเมืองสังคมราชนิยมเพื่อลงเลือกตั้ง และทรงชนะการเลือกตั้งอย่างท่วมท้น ได้เข้าปกครองประเทศในฐานะนายกรัฐมนตรี ยุคการปกครองของกษัตริย์สีหนุถือเป็นยุคทองยุคหนึ่งของกัมพูชา แต่ก็เต็มไปด้วยความขัดแย้ง พระองค์ต่อต้านคอมมิวนิสต์และเวียดนาม รวมถึง ความไม่เป็นมิตรกับไทย
Some parts of our lands,
เช่น คดีปราสาทเขาพระวิหาร
and they do not want to withdraw.
การกวาดล้างชาวไทยในเกาะกง แต่ภายหลังพระองค์ก็ไปเข้ากับจีน หรือแม้แต่เกาหลีเหนือ โซเวียต แม้กระทั่งสหรัฐอเมริกา นโยบายความเป็นกลางของกัมพูชา หมายถึงรับความช่วยเหลือของทุกฝ่าย แต่ช่วงสมัยของสังคมราชนิยมก็สิ้นสุดลง เมื่อเกิดการรัฐประหารขึ้นในปี 1970 ขณะกษัตริย์สีหนุกำลังเดินทางเยือนยุโรป นายพลลอนนอลนายกรัฐมนตรีได้ประกาศยุบราชอาณาจักรกัมพูชา และได้ก่อตั้งสาธารณรัฐเขมรขึ้น กษัตริย์สีหนุต้องลี้ภัยไปจัดตั้งรัฐบาลพลัดถิ่นที่กรุงปักกิ่งประเทศจีน กลายเป็นจุดเปลี่ยนการแย่งชิงอำนาจ และเริ่มสงครามกลางเมืองกัมพูชานับจากนี้ ปัญญาชนปารีส ในช่วงที่ฝรั่งเศสปกครองกัมพูชาอยู่นั้น มีการให้ทุนการศึกษาแก่กลุ่มคนเขมรเพื่อไปศึกษาต่อยังกรุงปารีสสาธารณรัฐฝรั่งเศส โดยหวังว่ากลุ่มคนเหล่านี้จะเป็นส่วนช่วยให้การปกครองกัมพูชาเป็นไปอย่างราบรื่นในอนาคต แต่การไปฝรั่งเศสของบุคคลหลายกลุ่มในหลายประเทศ กลับกลายไปเป็นการศึกษาแนวคิดของคอมมิวนิสต์และกลับไปปฏิวัติประเทศของตนเอง และกรณีของกัมพูชาก็เช่นกัน เมื่อนักศึกษาหนึ่งในนั้นมีชื่อว่าซาโลซอ หรือที่เราจะรู้จักในภายหลังในชื่อพลพต ขณะศึกษาอยู่ในฝรั่งเศส กลุ่มปัญญาชนได้ศึกษาแนวคิดทางการเมืองต่างๆ และได้จัดตั้งขบวนการคอมมิวนิสต์ของตนเองขึ้น ซึ่งพวกเขายังได้พยายามขยายอุดมการณ์ของกลุ่มไปยังนักศึกษาเขมรที่อยู่ในปารีส สมาชิกคนสำคัญในกลุ่มนอกจากซาโลซอแล้ว ยังมีเอียงซาลี เขียวสมพร ซอนเซน และฮูนิม และสมาชิกผู้หญิง เช่นเขียวพรนารี เขียวทิลิต และยุนยัต ซึ่งได้กลายมาเป็นภรรยาของสมาชิกฝ่ายชาย และก็มีส่วนในการปกครองในยุคเขมรแดงทั้งสิ้น กำเนิดเขมรแดง ภายหลังจากกลุ่มปัญญาชนปารีสกลับคืนกัมพูชาในปี 1953 ซาโลซอได้เข้ารวมกองกำลังเวียดมินและดำเนินงานของขบวนการคอมมิวนิสต์ใต้ดิน จนปี 1960 มีการรวมกลุ่มของเพื่อนเก่าและแนวร่วมฝ่ายซ้ายก่อตั้งพรรคแรงงานกัมพูชาขึ้น โดยมีตูสามอตเป็นเลขาธิการพรรคและนวลเจียเป็นรองเลขาธิการ รวมทั้งซาโลซอและเอียงซารีก็เข้าร่วมเป็นแกนนำของพรรคด้วย ความเคลื่อนไหวของกลุ่มถูกจับตามองจากฝ่ายรัฐบาลของเจ้าสีหนุ จนตูสามอตถูกอุ้มหายไปอย่างลึกลับ ซาโลซอได้ถูกเลือกให้เป็นเลขาธิการพรรคแทน นวลเจียและเอียงซาลีเป็นรองเลขาธิการพรรค กลุ่มปัญญาชนปารีสของเขาควบคุมพรรคแรงงานไว้ได้ทั้งหมด แต่กษัตริย์สีหนุเริ่มจัดการพวกฝ่ายซ้ายที่อาจวางแผนโค่นล้มพระองค์ มีการประกาศรายชื่อบุคคล 34 คน ซึ่งมีชื่อซาโลซออยู่ด้วยให้เข้ามาพบ และให้ปฏิญาณตนว่าจะจงรักภักดีต่อพระองค์ ซาโลซอเชื่อว่านี่เป็นแผนการกำจัดเขาเหมือนตูสามดที่หายตัวไปก่อนหน้านี้ เขาและเอียงซารีและกรรมการพรรคบางส่วนจึงหลบหนีออกจากพนมเปญไปตั้งกองกำลังต่อต้านรัฐบาลทางตะวันออกเฉียงเหนือ กษัตริย์สีหนุได้เรียกกลุ่มต่อต้านของซาโรซอนี้ว่าเขมรแดง ไร้จุดยืน ปี 1965 ซาโลซอได้เดินทางไปยังเวียดนามเหนือรวมถึงจีนหลายครั้งเพื่อฝึกอบรมทั้งด้านการเมืองและทหาร เขาประทับใจกับเหตุการณ์ในจีน รวมถึงความช่วยเหลือที่ดีกว่าทางเวียดนามที่เข้ากันไม่ได้ในเรื่องอุดมการณ์ ซาโลซอไปเยือนจีนในช่วงที่กษัตริย์สีหนุไปเยือนจีนเช่นกัน แต่ทางปักกิ่งเก็บเรื่องการมาเยือนของซาโลซอไว้ไม่ให้สีหนุได้รับรู้ กันยายนปี 1966 พรรคแรงงานก็ได้เปลี่ยนชื่อเป็นพรรคคอมมิวนิสต์กัมพูชา และเริ่มต่อสู้กับรัฐบาลสีหนุด้วยอาวุธ นโยบายเป็นกลางหรือเข้าร่วมกับทุกฝ่ายของสีหนุทำให้การเมืองกัมพูชาดูเหมือนไม่มีจุดยืนที่แน่นอน สีหนุหยุดติดต่ออเมริกาและไปรับความช่วยเหลือจากจีนและโซเวียต ยอมให้กองกำลังเวียดกงเข้ามาตั้งฐานในกัมพูชาตะวันออก เปิดเส้นทางให้ใช้ท่าเรือสีหนุวิลเพื่อขนส่งอาวุธและอาหารให้กับเวียดกง แต่ก็ปล่อยให้นายพลลอนนอลซึ่งนิยมสหรัฐปราบปรามพวกคอมมิวนิสต์ทำให้สมาชิกกรมประชาชนฝ่ายซ้ายในรัฐบาลสีหนุต้องหนีไปยังเวียดนาม เศรษฐกิจตกต่ำเนื่องจากรัฐบาลกดราคาซื้อข้าวจากชาวนาและส่งไปให้พวกเวียดกง นายพลลอนนอลปราบปรามการลุกฮือของชาวนาอย่างเหี้ยมโหด ผู้คนหลบหนีไปร่วมกลุ่มคอมมิวนิสต์มากยิ่งขึ้น แต่นายพลลอนนอลก็ถูกสีหนุบีบให้ลาออกจากเหตุการณ์กวาดล้างในครั้งนั้น กลุ่มเขมรแดงเติบโตขึ้นจากการสนับสนุนของเวียดนามและจีน ได้เริ่มโจมตีฝ่ายรัฐบาล เมื่อกระแสต่อต้านเวียดนามเพิ่มมากขึ้น กษัตริย์สีหนุกลับมาผูกมิตรกับสหรัฐอีกครั้ง ที่ได้ขยายสงคราม เวียดนาม
Cooperation with the Armed Forces of South Vietnam, attacks are being launched this week to clean out major enemy sanctuaries.
ด้วยการ ทิ้งระเบิดในกัมพูชาเ พื่อทำลาย ฐานของเวียดกง ยิ่งทำให้ประชาชนเดือดร้อน และเขมรแดงก็มีแนวร่วมเพิ่มมากขึ้น จุดยืนที่สับสนของกษัตริย์สีหนุทำให้ไม่มีมิตรแท้ที่แน่นอน แต่ศัตรูของพระองค์สะสมเพิ่มขึ้นในทุกวัน รัฐประหาร นับจากได้รับเอกราชจากฝรั่งเศสในปี 1953 พระนโรดมสีหนุปกครองประเทศแบบสังคมราชนิยมที่ตัวสีหนุเองเป็นศูนย์กลาง พระองค์ยังคงเสมือนอยู่ในฐานะกษัตริย์แม้จะลงเล่นการเมืองเป็นประมุขของรัฐเป็นนายกรัฐมนตรีใช้อำนาจกับนโยบายที่พระองค์เห็นชอบและกวาดล้างผู้ที่เห็นต่างออกไปจำนวนมาก แม้จะประกาศนโยบายเป็นกลางแต่กษัตริย์สีหนุก็ติดต่อกับฮานอยและให้เวียดนามเหนือใช้ประโยชน์จากดินแดนกัมพูชาในสงครามเวียดนาม ในขณะที่รับความช่วยเหลือจากสหรัฐไปด้วย เมื่อฝ่ายขวาที่หนุนหลังโดยสหรัฐหมดความอดทนกับนโยบายของสีหนุจึงใช้โอกาสที่สีหนุเดินทางไปเยือนยุโรปยึดอำนาจรัฐประหารโดยการนำของนายพลลอนนอนในเดือนมีนาคมปี 1970 สีหนุถูกลงมติปลดออกจากประมุขแห่งรัฐ แต่พระองค์ได้เดินทางไปยังปักกิ่งและประกาศทางวิทยุให้ประชาชนที่สนับสนุนพระองค์ออกมาประท้วงการรัฐประหาร และได้จัดตั้งแนวร่วมรวบรวมชาติกัมพูชาขึ้นมา โดยประกาศสนับสนุนกลุ่มเขมรแดงที่พระองค์เคยสั่งให้กำจัดทิ้งให้ช่วยสู้กับรัฐบาลนายพลลอนนอนที่จัดตั้งสาธารณรัฐเขมรขึ้นมาภายใต้การหนุนหลังของสหรัฐ การเสด็จเยือนสนามรบของสีหนุทำให้ผู้คนในชนบทที่ไม่มีความรู้เรื่องการเมืองการปกครองเข้าร่วมกับเขมรแดงมากมาย โดยเชื่อว่าพวกเขาสู้เพื่อกษัตริย์ของประเทศนี้ ซาโลซอเห็นว่าเป็นโอกาสจึงประกาศยอมรับกษัตริย์สีหนุ ยิ่งทำให้มีผู้เข้าร่วมกองทัพอีกเป็นจำนวนมาก และซาโลซอก็ได้เริ่มเดินทางขึ้นสู่อำนาจจากจุดนี้ พลพต เขมรแดงเข้มแข็งขึ้นมากปี 1973 กองทัพเขมรแดงควบคุมพื้นที่2 ใน 3 ของประเทศและครึ่งหนึ่งของประชากร โดยมีจีนเป็นผู้สนับสนุนด้านอาวุธ และจากการสนับสนุนของพระนโรดมสีหนุที่จัดตั้งรัฐบาลพลัดถิ่นเขมรในปักกิ่ง เขมรแดงจึงได้รับการยอมรับจาก 63 ประเทศในฐานะรัฐบาลที่แท้จริงของกัมพูชา และยังได้เป็นตัวแทนกัมพูชาในสหประชาชาติ การสนับสนุนของพระสีหนุทำให้เขมรแดงขยายอำนาจและอิทธิพลจนสามารถควบคุมดินแดนส่วนใหญ่ของประเทศไว้ได้ การทิ้งระเบิดของอเมริกาก็เป็นส่วนให้ชาวบ้านที่เดือดร้อนโกรธแค้นไปเข้าร่วมกับเขมรแดง ในขณะที่รัฐบาลนายพลลอนนอนเริ่มขาดแคลนกระสุนและกองทัพก็ไม่มีความแข็งแกร่งมากพอที่จะต้านทานการรุกคืบของเขมรแดงได้การล่มสลายของรัฐบาลสาธารณรัฐเขมรขึ้นอยู่กับเวลาเท่านั้น ปี 1975 ในที่สุดกองทัพเขมรแดงก็เข้าล้อมกรุงพนมเปญ และวันที่ 17 เมษายน ปี 1975 เขมรแดงก็เข้ายึดเมืองหลวงเอาไว้ได้ ซาโลซอกลายเป็นผู้นำโดยพฤตินัยของประเทศ เขาได้เลือกใช้นามแฝงสำหรับปกครองกัมพูชา ชื่อที่จะถูกโลกจดจำไปตลอดกาล ชื่อนั้นคือพลพต ปีที่ศูนย์ ทันทีที่พนมเปญแตก เขมรแดงประกาศใช้แนวคิดปีที่ศูนย์ที่จะรีเซ็ตประเทศ พลพตเลือกวันบุกพนมเปญในวันปีใหม่กัมพูชา 17 เมษายน เป็นวันเริ่มยุคใหม่ของเขมร แนวคิดของพลพตชัดเจนในภายหลังว่า เขาต้องการลดประชากรในประเทศลง เหลือเพียง 1-2 ล้านคนเท่านั้น ในการสร้างสังคมเกษตรกรรมที่พึ่งพาตนเองตามอุดมคติของพลพต นั่นจึงนำไปสู่การสังหารประชาชนอย่างมากมายด้วยวิธีการต่างๆที่โหดเหี้ยมที่สุดครั้งหนึ่งของโลก เขมรแดงได้มอบความเสมอภาคให้กับชาวเขมร เพียงแต่เป็นความยากลำบากที่เสมอภาคกัน มีประกาศให้ชาวเขมรละทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างแม้กระทั่งคนรัก เพื่อไปทำงานให้กับคอมมูน หน่วยปกครองของระบบเขมรแดง หน้าที่ของคนในคอมมูนคือทำงานเกษตรแล้วแต่คอมมูนจะสั่ง โดยใช้แรงงานคนไม่มีเครื่องมือทุ่นแรงใดๆ เป็นเวลา 11 ชั่วโมงต่อวัน 9 วันติดต่อกัน ใครทำงานช้าหรืออิดออดจะถูกลงโทษอย่างหนัก และวันที่ 10 จะต้องเข้าฟังอบรมในเรื่องแนวคิดคอมมิวนิสต์ แต่ความเสมอภาคก็ไม่มีจริง เขมรแดงสั่งให้มีการอพยพประชาชนออกจากเมืองหลวงไปสู่พื้นที่ชนบท ทำให้มีผู้เสียชีวิตระหว่างอพยพจำนวนมาก ผู้อพยพจากเมืองนี้ถือว่าเป็นประชาชนใหม่ที่ทำการเกษตรไม่เป็น จะได้อาหารน้อยนิดต่อวัน ทำให้เกิดความอดอยากถึงตายของประชาชนโดยทั่วไป ในขณะที่ชาวชนบทเดิมถือว่าเป็นประชาชนเก่า จะได้รับการปฏิบัติจากเขมรแดงดีกว่า คนเมืองที่ทำเกษตรไม่ได้ หรืออ่อนแอ ถือว่าไม่มีประโยชน์ และยิ่งเป็นบุคคลที่เกี่ยวข้องกับสังคมเก่า ก็จะตกเป็นเป้าหมายของการสังหาร ซึ่งได้แก่ผู้ที่เกี่ยวข้องกับรัฐบาลเก่าหรือต่างชาติ ผู้เชี่ยวชาญในวิชาการต่างๆ อาจารย์ ทุกคนที่มีการศึกษา แม้แต่คนที่สวมแว่นตา ศิลปินแขนงต่างๆ ศาสนาถูกยกเลิก แม้แต่พระสงฆ์ก็ถูกจัดการ ชนกลุ่มน้อยเชื้อสายต่างๆ เวียดนาม จีน และไทยก็ถูกกำจัด ให้เหลือเพียงชาวเขมรบริสุทธิ์ และใช้ภาษาเขมรเท่านั้น หน่วยงานสันติบาลได้ถูกจัดตั้งขึ้นเพื่อจับกุมและประหารชีวิตบุคคลที่ต้องสงสัยว่าเป็นศัตรูของรัฐ นำโดยซอนเซนและคังเคออิวหรือสหายดุด ที่ใช้คุกตวนเสลงเป็นที่กักขังและประหารชีวิตผู้คน เป็นที่มาของตำนานทุ่งสังหารที่ใช้ฝังร่างผู้เสียชีวิตนับหมื่นนับแสนคน ผู้ที่เข้ามายังคุกตวนเสลงแล้วรอดชีวิตออกไปได้มีเพียงน้อยนิดเท่านั้น ผู้เสียชีวิตในการปกครองของเขมรแดงจากการประหารชีวิตรวมถึงความอดอยากมีจำนวนไม่แน่ชัด แต่ประมาณว่าจะสูงถึง 2,500,000 คน ล่มสลาย การปฏิวัติประเทศที่พลพตนำมาจากจีนและใช้ในกัมพูชาให้ผลที่เหมือนกันคือมีผู้ล้มตายไปหลายล้านคนแตกต่างตรงที่จีนมีประชากรมากมาย แต่กัมพูชาประชากร1 ใน 3ของประเทศต้องสูญเสียไป โดยเฉพาะบุคคลที่มีความรู้ทั้งหลายเหลือแต่เพียงพวกพ้องเครือญาติของตนที่อยู่บริหารประเทศโดยที่ไม่มีความรู้และความสามารถใดๆ ประเทศกัมพูชาประชาธิปไตยที่พลพตสถาปนาขึ้นมา มีแต่รอวันเวลาที่ล่มสลายลงเท่านั้น ความเสื่อมถอยของระบอบเขมรแดงมาจากทั้งภายในและภายนอก เมื่อขึ้นสู่อำนาจพลพตก็เริ่มระแวงการโค่นล้มตัวเขา แม้แต่ในกลุ่มเขมรแดงด้วยกันใครที่ต้องสงสัยจะถูกจับและส่งเข้าคุกกักกัน ซึ่งเท่ากับหมดโอกาสรอดชีวิต ทำให้แนวร่วมเขมรแดงบางส่วนแยกตัวออกและหลบหนีออกไปยังไทยและเวียดนาม กษัตริย์สีหนุที่พบว่าตนเองเป็นต้นเหตุให้เขมรแดงมาถึงจุดนี้ พยายามจะถอนตัวแต่ก็ถูกจับขังไว้จนสิ้นสุดยุคของเขมรแดงโดยที่ไม่ได้มีบทบาทใดๆอีกเลย จีนที่เป็นผู้สนับสนุนของเขมรแดงได้เตือนพลพตถึงแนวทางที่สุดโต่งยิ่งกว่าในจีนเสียอีกแต่พลพตก็ไม่ได้สนใจ จีนจึงได้ค่อยๆลดการสนับสนุนลง ประเด็นใหญ่ที่สุดเป็นความขัดแย้งกับเวียดนาม ภายหลังที่เวียดนามรวมประเทศสำเร็จแล้ว กลับต้องยุ่งยากทางแนวชายแดนกับกัมพูชาเมื่อเขมรแดงครองอำนาจ พลพตได้เตรียมกองทัพเพื่อทำสงครามกับเวียดนาม มีการโจมตีหมู่บ้านตามแนวชายแดน ที่น่าหดหู่ที่สุดเป็นการสังหารหมู่ที่บาซอก ชาวบ้านกว่า 3,000 คนถูกสังหารหมดหมู่บ้าน ทำให้เวียดนามโกรธแค้นเป็นอย่างมาก และความแตกแยกภายในที่พลพตสั่งลงโทษทหารที่ถอยร่นจากแนวรบเวียดนาม ทำให้เกิดการลุกฮือต่อต้านรัฐบาลเขมรแดง ส่วนหนึ่งหลบหนีไปยังเวียดนาม รวมถึงคนระดับหัวหน้าอย่างเฮงสำลินและฮุนเซน ที่นำกำลังเข้าร่วมกับเวียดนามและบุกกัมพูชาในที่สุด น่าแปลกใจที่เขมรแดงพ่ายแพ้อย่างรวดเร็ว เพียง2 สัปดาห์กองทัพเวียดนามรวมกับเขมรแปรพักก็ยึดกรุงพนมเปญไว้ได้ในวันที่ 7 มกราคม ปี 1979 เขมรแดงได้ล่าถอยไปทางตะวันตกจนถึงชายแดนไทย สิ้นสุดการปกครองอันโหดร้ายที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์โลก ลอยนวล ถึงแม้จะถูกโค่นล้มแต่เขมรแดงก็ไม่ได้สลายไปแต่ได้ถอยร่นไปตั้งมั่นในภาคเหนือของประเทศติดกับชายแดนประเทศไทย ได้รับการสนับสนุนจากจีนอเมริกาและไทยให้เป็นกองกำลังกันชนกับกองทัพเวียดนามที่หนุนหลังโดยโซเวียต พลพตไม่ได้รับผลจากการกระทำของเขาแต่บั้นปลายชีวิตต้องหนีตายจากอดีตลูกน้องที่แปรพัก จนกระทั่งเสียชีวิตไปอย่างเดียวดายในที่สุด ส่วนแกนนำคนอื่นๆเช่นนวลเจียเอียงซารีเอียงทิลิตก็เสียชีวิตไปเพราะความแก่ชราและไม่ทันได้ถูกดำเนินคดีใดๆ มีเพียงสหายดุดหัวหน้าคุกตวนสเลงถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิตในปี 2010 และเขียวสมพรถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิตเช่นกันในปี 2014 เหตุการณ์เขมรแดงเป็นอดีตที่ผ่านไปไม่นานนัก ผลของมันยังหลงเหลือมาจนถึงปัจจุบัน กับระเบิดนับล้านลูกจากยุคสงครามยังคงทำร้ายผู้คนและกัมพูชายังคงไม่ปลอดภัย ผู้คนที่รอดชีวิตได้มาถ่ายทอดถึงประสบการณ์อันเลวร้ายเพื่อให้คนรุ่นหลังได้เรียนรู้ถึงความผิดพลาดและป้องกันไม่ให้เกิดขึ้นซ้ำอีก ไม่ว่าใครหรือประเทศใดก็ตาม และนี่ก็เป็นเรื่องราวของเขมรแดงโศกนาฏกรรมที่เหี้ยมโหดที่สุดครั้งหนึ่งของมนุษยชาติ คุณผู้ชมคิดว่าทำไมประเทศไทยต้องสนับสนุนเขมรแดงตามแนวชายแดน ทั้งที่ก่ออาชญากรรมอันเลวร้ายต่อชาวเขมร แสดงความคิดเห็นอย่างสุภาพได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนะครับ และเช่นเคยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับคนที่เพิ่งเคยมาพบกัน สำหรับในคลิปนี้คงต้องลาไปก่อน พบกันใหม่ได้ในคลิปหน้า สวัสดีครับ